พี่น้องชาวไทยพวนร่วมใจจัดงานสืบสานวัฒนธรรมไทยพวน 25 จังหวัด 47 ชมรมทั่วไทยอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา พร้อมจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีไตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 66 ที่วัดกัทลีพนาราม อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีพณท่านคำพันธ์ อัลลาวัน เอกอัครราชทูต สปป.ลาวประจำประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พลโทวีรพันธ์สมัครการ ประธานชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย และดร.สุชาติลายน้ำเงิน ประธานจัดงานให้การต้อนรับ ซึ่งมีคณะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ และชาวไทยพวนเกือบ 3,000 คนร่วมงาน โดยจัดกิจกรรมตามธรรมเนียมประเพณีต้อนรับแขกผู้มาเยือน ด้วยการบายศรีสู่ขวัญ รับชมการแสดงจากชมรมไทยพวนบ้านหมี่ด้วยความงดงาม ก่อนปิดงานด้วยพิธีรับมอบธงชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย โดยพณท่านคำพันธ์ อัลลาวัน เอกอัครราชทูต สปป.ลาว เป็นประธานมอบให้กับว่าที่ร้อยตรีชาติชายยอดมิ่ง ประธานชมรมไทยพวนจังหวัดนครนายก เพื่อเป็นตัวแทนในการจัดงานทอดผ้าป่าพระราชทานไทยพวนครั้งที่ 67 ในปีต่อไปที่จังหวัดนครนายก พร้อมแล้วในการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งต่อไป